มันมาก
อันนี้แยก
โอ้อันนี้แยกเอาบ่
อืม
เบิ่งหม้องใดว่ามันไล่ไปบัดทีนี้
ขันน็อตนะ
รถพญาไทก็ร้างคือกันว่าติ
อืม เป้าหลุด
รถน้ำมันเบิดครับพี่น้อง โอ้ย ไถไปจั่งใดจั่งลืมเติมน้ำมัน ตอนนี้กำลังให้อ้ายมาเบิ่งให้เนาะครับ ว่ามันสิติดบ่นะครับ เติมน้ำมันไปแล้วแต่ว่าสตาร์ทบ่ติดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
เฮ็ดโดนปานใดอันนี้
จนว่ามันฝืดพู้นบ่
อืม มันจะปล่อยออกไปซะ
หาเบิ่งในคลิปใน YouTube มันก็บ่มีระบบแบบนี้ มีแต่คูโบต้า
หัวตาบ่ได้ไล่เลย
เขาว่าเปิดไล่ลมคูโบต้า
อืมมันเปิดก้นมันไล่ลง มันไล่ตัวนี้ไล่ตัวนั้น
ห่ามันบ่ติดเดะจั่งใด
หือ มันสิบ่ติด
ติด ช่างคักคักเดะนี่
หมด ซื้อมันเลยเป็นหยังนี่
ให้ช่างมาเบิ่งคักคักเดะนี่ ยังสิบ่ติด
มีสายกลับ
อันนี้เอาก่อน
เสียงมันปิ้วปิ้วปิ้วแล้วแม่นบ่ นี่แหละครับพี่น้อง อ่า เฮ็ดงานอยู่ในออฟฟิศเนาะ ซากมาไถไร่ครับ อยากไถไร่ ไถไร่ประหยัด อ่า ต้นทุนเจ้าของมีรถไถอยู่บ้านก็มาไถเอง แต่ว่าคันรถมีปัญหานี่ก็ยากจักหน่อยครับ เบิ่งบ่เป็นก็เลยต้องอาศัยอ้ายนะครับมาเบิ่งให้นะครับผม ก็เรียนรู้กันไปครับ
ไปสตาร์ทกันนะ
ตายเลยบ่
อืม เดี๋ยวใส่ เกียร์ข้างบ่
อ๋อ
อืม
เอ้า มันว่างอะเด้
เห็นบ่
บ่ได้ซูนเด้ เออ <laughs> เกือบตาย ติดแล้วครับ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย